เมนูวันนี้ให้ดูกันเลยแซ่บๆเลยจ้า น้ำพริกกะปิ ปลาทอดตัวใหญ่ๆบวบสุกินี ครับจุงกะสวัสดีแม่เอาบองปโอนกรุบกรุบเคนียเจลอสนกสุขสบายเนอะจ้าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกคนนะคะพบกับ saotapazab จ้ะวันนี้พาแซบน้ำพริกกะปิ ผักแคดอกแคฝรั่งลวกบวบสุกินี อี บวบสุกินีปลาทอดตัวใหญ่ๆเด้อหน่อไม้ที่ไปหามาก็จัดไปจ้านี่ ปลาทอดตัวใหญ่ๆเลย Bonjour à tous, comment allez-vous? Aujourd'hui ça va très bien. Aujourd'hui je mange la la sauce piquante, pâté de crevettes avec légumes sauvages, voilà, et il y avait comment ça s'appelle là, coquette bouillée, voilà, et les poissons dorades frites. Oh มาจ้ะแซ่บๆด้วยกัน avec du riz nature ข้าวสวยร้อนๆเด้อพี่น้องเอ๋ยกินกับข้าวนะคะวันนี้มา จะรออะไรรออะไร ที่รู้สึกว่าที่มันจะไอ้นี่ไปเนาะ แคบอะ <laughs> คือสาวตาอยากให้แบบว่าพิกัดที่อาหารนะคะพี่น้อง อ่ะ อย่าร่วงเด้ออย่าร่วงนะ วุ่นวายอยู่กับถาดนี่จริงๆเลยเออ อืม อะไร มังชีมังชี กินละ อย่าเยอะอย่าเยอะสาวตาอย่าเยอะอืม ขยับไปนี่ก็ได้นี่น้ำพริกเออจะได้ตั้งจานได้เนอะจ้าเออ อีเลละเล เลกก กกเช็ด กกเช็ดกกเช็ดเอพุสเดบัมบูวะละมามา อืม ข้าวสวยจ้ะ นี่ Ça c'est fleur de acacia acacia อืม ดอกแคฝรั่ง อืมมันเข้ากันดีจังเลยกับน้ำพริกกะปิเนี่ย ใส่กุ้งใส่กุ้งสดด้วยนะคะทุกคนใส่เนื้อกุ้งตำไปด้วยกุ้งตัวใหญ่ๆเลย ขออนุญาต ใช้มือนะคะ Je vais manger avec le doigt voilà หิว อือหือ อืม ทุกคนก็วันนี้วันหยุดนะคะ วันหยุดฝรั่งเศสจ้ะ เทศกาลอะไรไม่รู้ หยุดสองวัน วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ Très bon. Les pousses de bambou là, ça ressemble beaucoup asperges. สาวลาวใต้อุบลพากิน สวัสดีค่ะ พาเที่ยว ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ กดหัวใจรัวๆเลย มาเด้อทานข้าวนำสาวตาจ้ามาจ้า บ้านเราก็ประมาณหกโมงเนาะ หกโมงกว่า หกโมงกว่า จะทุ่มหนึ่งละ ดอกแคฝรั่งจ้ะ นี่ แกงส้มก็อร่อยนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย น้ำพริกกะปิแซ่บใส่กุ้งสดลงไปด้วยเนื้อกุ้งปลาทอดตัวใหญ่ๆเลยสู้ๆค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณสาวลาวใต้อุบล love love ค่ะ love love ขอบคุณเด้อ กำลังใจดีๆหน่อไม้น่ะแซ่บแซ่บไหม หวานดีจังเลยเข้ากันมากเลยกับปลาทอด บวบสุกินีจ้ะนี่ ลวกแล้ว ต้มพอสุกอ่ะ รส กินปลาต้องระวังเดี๋ยวก้างติดคอ ปลาตัวใหญ่มาก ปลาเนี่ย เอ่อ ตัวมันจะแดงๆอ่ะ ชื่อปลาอะไรนะ อืมก้าง เลิฟๆนะคะสาวลาวใต้ขอบคุณมาก ปลาอะไรนะ ตัวมันจะใหญ่ๆหน่อยเขามาทำแบบ ราดพริก ลืมจากภาษาไทยเป็นปลาทะเลเนาะ อืม นี่ เสียงอะไร ซันดราเดลลา Bonjour. Bonjour Teresa. Travaillez pas aujourd'hui? โนปะ ทานเลยค่ะแม่วันนี้ทาน น้ำพริกกะปิจ้ะลูกน้ำพริกกะปิปลาทอด ผักเยอะแยะเลย บวบสุกินี่หน่อไม้ อืม สะเดาเอ้ยไม่ใช่สะเดาดอกแคฝรั่งนี่ ปลาทอดตัวใหญ่ๆเลย Merci. Bon appétit, elle dit. Teresa, merci. Il y a la fête dans centre-ville, là. Teresa. Il y a la fête euh, Corso. ในเมืองมีปาร์ตี้อย่าวันหยุดก็สองวัน Aujourd'hui, pas. Pas aujourd'hui. Demain. D'accord. Tu vas voir les carnavals de Corso. Je ne sais pas si commencer à quelle heure demain. Peut-être demain après-midi, non? Oui. Demain, oui. โอเค ทำไมมันไม่เห็น แจ้งเตือนเข้ามาว่ามีคนเข้ามาดูกี่คนหรือว่าเขาไม่ได้กดเข้ามาดูมันไม่ขึ้นจำนวนผู้ชมให้เลยค่ะ No c'est pas no c'est pas. Tu vois ça? Les fleurs de acacia là, les fleurs blanches là. Comme je ramassais euh, le parking à côté de des impôts là, à côté de Médi Médiathèque, Médiathèque. <laughs> Il y a des plantes, le fleurs acacia, j'ai ramassé semaine dernière. C'est très bon. Ils t'ont appelé pour travailler? Non. J'ai allé voir. Il a dit, il a dit donc il n'y a pas de travail.
Tu es déjà appelé? Je dis non. Il n'y a pas de travail. ทานเยอะๆค่ะแม่ค่ะลูกฟ้า ทานเยอะๆจะได้มีแรงเนาะ Je vais me préparer à manger. Ah. C'est très ça. Tu viens de réveiller? Teresa. Tu viens de réveiller là, non? ขอบคุณเด้อลูกฟ้า หน่อไม้อร่อยมาก Ciao, ciao, merci Teresa. Et Véronica, elle est là avec toi? Elle toujours travaillé à, à sept ou pas? Véronica. อืม พี่น้องเอ้ย กลางวันแสกๆอ่ะ เมื่อกี้ตอน ทอดปลาอยู่นะ ทอดปลาอยู่ อีนางเพื่อนบ้านดิมันโหย อะไรจะ ขนาดนั้น จ้ำจี้มะเขือเปราะ เที่ยงครึ่งอ่ะ ตากำลังทอดปลาอยู่ แล้วเสียงดังมากเลย โอ้โห มันจะ อะไรกันนักกันหนาวะ อร่อยไหมคะแม่ น้องฟ้าบอกอร่อยจ้า อร่อยมาก จุ่มกะเยย ระเบียบ สวัสดีจ้า มา ทานข้าว คือเก่า ที่เก่าเวลาเดิม น้ำพริกกะปิยั่วๆ กะปิเคยด้วยนะ น้องสะใภ้ซื้อส่งมาให้ จากเมืองใต้ จากนคร แคฝรั่งงามงาม เก็บมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนู่นน่ะ อืม ดอกร่วงหมดแล้วตอนนี้ จะเป็นฝักหมดแล้วจ้ะ ฝักอ่อนๆ แต่ไม่รู้ฝักอ่อนๆกินได้หรือเปล่านะ ยังไม่เคยลอง ยาย เลิกงานยัง มันมาจ้ำจี้อะไรกลางวันแสกๆฮะ แล้วเสียงไม่ใช่เบาๆนะ วันนี้หยุดเหย อ๋อ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของฝรั่งเศสเด้อ วันนี้กับพรุ่งนี้สองวัน มางานบวช โอเค ฟ้าไปก่อนนะคะแม่ พอดีว่าจะไปกินข้าวเห็นแม่กินนะจ๊ะหิว ค่ะลูกฟ้าขอบคุณเด้อ ขอบคุณลูก เข้ามาทักทาย พูดถึงเรื่องเพื่อนบ้านต่อ กำแพงบ้านมันก็ติดกันเนาะ ห้องนอนเขาอยู่ตรงนู้นข้างในนู่นโอ้โหแต่มัน ร้องเสียงดังมาก เฮ้ยฟังจนเป็นเป็นเรื่องแบบว่าธรรมดาไปแล้ว เชื่อเลย สงสัยเขาเลิกกะมา ทำงานกะดึกหรือเปล่า เขาเป็นเหรอรปภ ช่วยตำรวจเป็นผู้หญิงนะ ตัวเขาใหญ่มาก ตัวอ้วนสูงใหญ่ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นรปภแบบว่า รองจากตำรวจนะเขาเรียกอะไรเหมือนบ้านเราเขาเรียกอะไรนะอัน อะไรนะเขาเรียกอะไรเนาะบ้านเราน่ะ สหอเหรอสหออืม โอ้ยแซ่บ งานบวชญาติบ่เหย ดูทรงผมดิ อืม แซ่บ ยายเอ้ยยาย ที่ไหนก็ไม่มีงานเลยตอนเนี้ย สาวตาน่ะ ไปไกลๆไม่ได้เพราะว่าไม่มีใบขับขี่ขับรถไม่เป็น เว้นมอเตอร์ไซค์อ่ะได้อยู่แต่ว่าอย่าไกล เกิน อย่าไกลเกินแปดกิโลเมตรอ่ะไม่ได้อยู่ งานบวชญาติจะเยยโอเคค่ะพาแม่มาทะเลด้วยว้าวสุดยอดเลยดีแล้วหาความสุขให้แม่เยอะๆดีดีดีเยยทำถูกละ ทำเหอะ หาความสุขให้แม่ตอนที่แกมีชีวิตอยู่อ่ะดีแล้วยาย เห็นด้วย ยินดีด้วย ปลาอะไรนะที่เขาเอามาทำ ราดพริกอ่ะปลาทะเลตัวใหญ่หัวมันจะใหญ่ๆหน่อยอ่ะ ลืมชื่อมัน อืมหัวมันจะใหญ่ๆกับตัวหน่อยนึง <laughs> ขอบคุณจ้าเหย สู้ๆเหยเด็กก็ได้งาน รออีกสามเดือนพอนะ ปลายเดือนกรกฎานู่น วันนี้ รายงานตัวไปแล้วกับ กรมแรงงาน ให้เข้าใจค่าอัน เงินตกงานน่ะ ก็ได้ไม่เยอะหรอกได้ไม่ไม่ถึงพันยูโรหรอกค่ะได้ไม่ถึงสามหมื่นบาทบ้านเราอืม อืมนั่งกินปลาเล่นๆนี่อร่อยดีนะชอบจังเลย กะปิไม่เค็มมากเพราะว่าใส่เนื้อกุ้งไปเยอะ กุ้งวันนั้นน่ะที่ตำกับส้มตำอ่ะ ตัวใหญ่ๆนั่นแหละ มันเหลือหลายตัวใช่ป่ะมันเหลือตั้ง วันนั้นกินไปห้าตัวเหลืออยู่ห้าตัว ตัวใหญ่นะ ก็เลยจัดการเลย เอาไปล้างน้ำ แล้วก็ดาด ดาดดาดดาดแล้วมาตำใส่ ณัฐวุฒิพรรัตน์สวัสดีค่ะ ชื่ออะไร คะ ชื่อตาค่ะคุณณัฐวุฒิ สาวตาปาแซบหรือจะเรียกป้าเรียกยายก็ได้เด้อแล้วแต่จะเรียก <laughs> ก็ชื่อตามช่องนั่นแหละจ้า สาวตาจ้าชื่อตานะคะ Taa Supaporn พิมพ์และออกัสสวัสดีค่ะสวยมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ทานข้าวกันจ้า <laughs> ปลาทอดนี่ ปลาอะไรนะตาลืมชื่ออ่ะ พี่รู้จักบ้านห้วยยางตำบลมี ไหมคะ บ้านห้วยยางอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรคะศรีสะเกษหรือเปล่า ไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จักเลยจ้า เป็นบ้านคุณณัฐวุฒิเหรอ ข้าวหมดแล้วทุกคน กินปลาเล่นๆ อืม นัวมาก นั่นแหละ แต่ก็ พูดถึงเรื่องงานนะ ตาก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะ ไปหาเอเจนซี่ใหม่อีกนะ เอเอเจนซี่บริษัทจัดหางานน่ะอืม ไปหาอีกเจ้าหนึ่ง สองเจ้าอ่ะไปวางใบใบไอ้นี่ไว้ ถ้ามีงานให้เขาโทรเรียก เออเมื่อ เมื่อวันจันทร์ตาก็ไป ที่เอเจนซี่อีกอันหนึ่ง โทรไปถามเขาก่อนว่ามีงานให้ทำไหม เขาก็บอกว่าตอนนี้งานไม่ค่อยมีเลยจ้ะไม่ค่อยมีงานทุกที่เงียบ อืม เพราะช่วงนี้ฝรั่งเศสอยู่ในช่วงที่ว่าอัน พวกลูกแอปเปิ้ลลูกแพรพวกผลไม้อย่างเงี้ย ลูกอาบริโก ลูกพีชมันกำลังติดออกมันกำลังติดลูกน้อยๆ กำลังออกลูกเล็กๆอยู่ค่ะ อีกสามเดือนค่ะ มันถึงจะสุก มันถึงจะโตแล้วก็เก็บ ผลผลิต ได้นะคะอีกสามเดือนสี่เดือนนะคะ ประมาณเดือนหน้าร้อนเลยแหละ เดือนสิงหาคมน่ะสิงหากันยาผลไม้กำลังเยอะเลยผลไม้ฝรั่งเศสนะกำลังเยอะแล้วงานเยอะเลยช่วงนั้นงานเยอะ อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อย่างแซ่บเลยจ้าอย่างแซ่บเลยดูปลา ปลากินเหลือ ปลากินเหลือแต่หัว เขาเรียกปลาอะไรเนาะสาวตาก็ลืม ปลาทะเลอันเนี้ย เอาละเด้อจ้าทุกคนค่ะทุกคนนะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาทักทายสาวตาก็ขอบคุณมากๆเลยเด้อจ้าเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้สาวตานะคะขอบคุณค่ะ ก็ มีความสุขทุกๆคนทุกๆบ้านเด้อ คุณ สาวลาวใต้ด้วยขอบคุณมากค่ะสำหรับหัวใจขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณที่มารับฟังรับชมเด้อจ้าเด้อ นั่นแหละชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปจ้าอยู่ต่างแดนน่ะอยู่ฝรั่งเศสเด้อจ้าเด้ออืม เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างที่ตาลงคลิปไปแล้วคลิปแนะนำตัว เมื่อวันก่อนน่ะอืมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็เป็นสาวโรงงานประจำ ที่เป็นสาวโรงงานในฝรั่งเศสนี่แหละจ้า สถานะแม่ฮ้างจ้ะ โดนเท <laughs> แม่ฮ้างเด้อลูกติดลูกชายคนนึง คือเราอยู่กับแฟนแล้วก็ อดีตสามีเนาะลูกชายก็อยู่กับเราอาทิตย์หนึ่งอยู่กับพ่อเขาอาทิตย์หนึ่งคนละอาทิตย์ค่ะแบ่งๆกันเลี้ยงนะจ๊ะแต่เขาไม่ได้ค่าค่าเลี้ยงดูอะไรจากสามีหรอกจ้ะ ก็ทำงานเลี้ยงชีพตัวเองนะจ๊ะทุกคนทำงานเลี้ยงชีพเนาะเออ ก็วะละ ก็ไม่ได้ค่า ครองชีพค่าเลี้ยงอ่ะเขาเรียกอะไรนะค่าเลี้ยงดูอะไรไม่มีนะคะเขาไม่ได้ให้เลยอืมก็มีหลวงนั่นแหละหลวงช่วยค่ะหลวงช่วย ช่วยเดือนนึงก็ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เงินไทยก็เกือบสองหมื่นอะ ประมาณหมื่นแปดเงินไทยนะอืม สองร้อยกว่ายูโรเนาะจ้าเอาละจ้า บ๊ายบายค่ะก็ ใครที่ผ่านมาเห็นไลฟ์สดอันนี้ของสาวตาก็ รับชมย้อนหลังได้และก็คอมเมนต์ใต้ไลฟ์ได้เดี๋ยวตาจะมาตอบคอมเมนต์นะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆคนเลยที่เข้ามาให้กำลังใจสาวตานะ แล้วก็ใครที่มาดูย้อนหลังก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สาวตาด้วยเด้อจ้าเด้อ ที่ทำคลิป ยังไม่ผ่านนะคะทุกคนคือแบบว่าอยากได้รายได้อีกทางหนึ่งค่ะเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองเนาะเออเพราะว่ามันไม่พอไม่มีงานทำตาก็เลี้ยงตัวเองไม่รอดแน่ๆอนาคต จริงๆแหละตาจะ กลับไปอยู่บ้านแน่นอนค่ะอยู่นี่ไม่ไหวหรอกค่ะอยู่ไม่ไหวจริงรอแต่ให้น้องลีโอเขาโตก่อนค่ะ บ้านหลังนี้ก็บ้านเขานั่นแหละแต่เราเป็นคนผ่อนเอง เอาละค่ะบ๊ายบายสวัสดีจ้าไม่เอาบังโอน เออเดี๋ยว ให้มันครบพอดีเลยยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนาทีเนาะเอ๊บ